น้องอุ๋งอิ๋งฉีกทุกกฎของความดัง ในยุคหมอลำยุค ห้าจี ปัจจุบันนี้ไม่มีใครเกิน น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแห่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแพงแพง <laughs> ฉีกกระจุยกระจายวันนี้จะมาพูดห้ากฎที่น้องอุ๋งอิ๋งฉีก ฉีกแบบกระจุยเลยฉีกแบบสุดยอดมากนะกฎข้อแรกก็คือความดังต่อเนื่องสี่เดือนกว่ายังไม่แผ่วนะเริ่มดังจากน้อยน้อยแล้วมากขึ้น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 จนปัจจุบันนี้ไปงานไหนสังกะสีแตกกระจายนะเมื่อคืนนี้ที่ตลาดนินจาชลบุรีเป็นไงล่ะขยายแล้วขยายอีกเนี่ยคน หกพันได้ห้าหกพันนับแบบธรรมดาธรรมดาห้าหกพันสบายสบายเลยนี่ฉีกกฎข้อแรกก็คือความดังต่อเนื่องยาวนานยังไม่มีนักร้องหมอลำคนใดที่ดังต่อเนื่องยาวนานแล้วดังขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นได้ขนาดน้องอุ๋งอิ๋งความเห็นของลุง <laughs> คนอื่นไม่รู้อันนี้คือเก็บสถิติย้อนหลังของหมอลำตั้งแต่ต้นปีอ่ะยังไม่มีตั้งแต่ต้นปีนะปีที่แล้วแล้วก็ก็ไม่เคยเห็นเพราะลุงไม่ได้ดูหมอลำ <laughs> เพิ่งมาดูอุ๋งอิ๋งก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ที่ลุงดูเดี๋ยวเขาเขาจะหาว่าไปเมคเอาแต่อันนี้ข้อเท็จจริงนะ เอฟ ซี ทุกคนรู้ดีฉีกกฎข้อที่สองก็คือทุกเพลงที่ร้องล้านวิวหมดนะทุกเพลงที่ร้องสี่เพลงที่เป็นเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเองหนึ่งล้านวิวเพลงแรกหอบฝันมาหลังฮานหนึ่งวันหนึ่งล้านห้าแสนวิวเป็นไงปัจจุบันนี้สิบหกล้านวิวฉีกไหมล่ะฉีกกระจายนะเพลงที่สองก็คือเรือเขาสาอ้ายหนึ่งวันสามล้านวิวหนักกว่าเดิมเขาอีก ไม่ฉีกได้ไงอย่างเงี้ยนะยังไม่มีหมอลำเอ่อวงไหนนักร้องหมอลำวงไหนทำได้แบบน้องอุ๋งอิ๋งสุดยอดเพลงที่สามเอ่อดูสิหนึ่งข้าวให้พอแน่หนึ่งวันหนึ่งล้านสองแสนหรือสามแสนวิวนี่แหละก็นี่ก็สุดยอดเพลงสุดท้ายก็คือเพลงที่เพิ่งออกมาเร็วๆนี้น้ำตาอีหลาน้อยล้านกว่าวิวหนึ่งวันมันไม่ใช่ธรรมดาเอ่อมันต้องบอกว่าฉีกกระจายไปเลยในสี่เดือนนี้ร้องสี่เพลงสี่เดือนกว่าร้องสี่เพลงทุกเพลงหนึ่งล้านวิวขึ้นไปในหนึ่งวันทั้งนั้นนี่ฉีกไปแล้วสองข้อนะแบบฉีกแบบโอ้โหต้องยอมรับอ่ะ เอฟ ซี ยอมรับคนนอกเข้ามาดูก็งงบางคนยังไม่รู้จักอุ๋งอิ๋งก็มีมีมีเม้นในเม้นลุงก็บอกโอ๊ยไม่เชื่อเอาอะไรมาพูดยกเมฆก็ไปถาม เอฟ ซี เอาละกัน <laughs> ถามลุงลุงก็เอามาเล่าจากข้อมูลที่ลุงเห็น เอฟ ซี เม้นมาแล้วข้อมูลที่ลุงเข้าไปดูใน YouTube ไปดูวงหมอลำต่างๆในช่วงตั้งแต่ มกราหกหกมาถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีหมอลำคนใด ที่ทำได้เท่าน้องอุ๋งอิ๋งเอาอย่างนี้นะไม่ใช่ย้อนไปสิบปีอะไรไม่มีอันนี้ก็เรียกหมอลำยุค ห้าจี ยุคโซเชียลมีเดีย ต้องตอนนี้ชั่วโมงนี้ต้องยกให้น้องอุ๋งอิ๋ง ดังทุกแพลตฟอร์มตอนนี้ทั้ง TikTok ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ทั้ง Facebook Reel อะไรสารพัดออกทุกช่องทางขนาดไปร้องเพลงกับน้องโซเฟียที่รายการ Super Ten ก็ คนดูเป็น ล้านวิวแล้ว ดูดิ นี่คือฉีกกฎความดังแบบ สุดยอดอะฉีกกระจุยนะฉีกกระจุยไม่มีหมอรำ หรือนักร้องคนใดที่เป็นนักร้องวงหมอรำนะยังไม่เอานักร้องอื่นนะนี่พูดถึงนักร้องที่อยู่กับวงหมอรำในวงหมอลำที่มีอยู่ในปัจจุบัน เข้าใจด้วย <laughs> เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ทุกคนรู้เอากดฉีกกฎข้อที่สามนะ ดังทุกเวทีไปเวทีไหนเวทีนั้นแตก นะ วงเล็บไม่มีฝนตกนะ <laughs> ถ้าฝนตกก็เออเดี๋ยวจะบอกอีกอีกข้อนึง <laughs> ถ้าไม่มีฝนตกนี่โอ้โหคนแน่นตลอดคนเต็มคนล้นนะคนไปรอแต่หัวเวน เนี่ยยังไม่มี นักร้องนำวงหรือวงหมอรำวงใดทำได้เท่ากับน้องอุ๋งอิ๋งที่สร้างประวัติการหรือฉีกกฎ ฉีกกฎ ความดังของวงหมอรำในประเทศไทยเวลานี้ ข้อต่อไปข้อที่สี่ที่น้องฉีกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ดังทะลุฝน <laughs> อันนี้ต้องหัวเราะ <laughs> โอ้โหชอบชอบใจมาก ฝนตกอะ เอฟ ซี มารออยากให้หมอลำเล่นน่ะคิดดูดิ อยากให้หมอลำเล่นก็จะยืนตากฝนดูเจอมาสองสามเวทีอ่ะ นี่ยังไม่มีในในประวัติของวงหมอลำนี่ยังไม่มีคนดูกลางร่มดูกลางฝน ลุงยังไม่เจอเพราะลุงเพิ่งดูหมอลำปีนี้ <laughs> ปีก่อนๆไม่เคยดูก็ไม่รู้ไงก็ต้องพูดว่าเอาเท่าที่ลุงดูมา กฎกฎที่ลุงว่าเนี่ยเอาเท่าที่ลุงดูมานะเอออย่าไปเอาไปปรุงแต่งอย่ามาดราม่าไม่เอา <laughs> เอาเท่าที่ลุงดูมานี่คือฉีกกฎความดังทะลุฝน ฝนตกไม่เกี่ยวก็ร้องมีงานหนึ่งที่ไหนนะ ที่ คนคนจ้างบอกลุยโลดฝนตกก็ลุยโลดโอ้โห สุรินทร์ ที่สุรินทร์ เล่นฝนพำๆก็เล่นกลางร่มเล่นโอ้ยคนดูก็จังเนาะโอ้ยดูกันอ๋อยะ ดูยัน พอฝนหายนี่โอ้โหมาเที่ยงคืนตีหนึ่งคนเริ่มมานี่แหละ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำได้ฉีกกฎได้ ยังไม่เคยเจอหมอลำวงใดฉีกกฎแบบนี้ฉีกกฎทะลุฝน <laughs> ฝนตกก็เล่นได้เนี่ยมันมันทำให้เราแบบเออ จริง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  เอฟ ซี ใครเห็นด้วยเม้นมาไม่เห็นก็ไม่ต้องเม้น นะแล้วเออเนี่ยอีกอันนึงเล่าให้ฟังว่าช่องลุงช่องเล็กๆมันดังมาได้ยังไงไม่ใช่มันดัง มีคนติดตามเยอะได้ยังไงมีคนดูหลักหมื่นได้ยังไงยังงงอยู่นี่ก็ทำให้ลุงเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรเนาะพลังอะไรเนาะทำให้ลุงฝากด้วยนะช่องลุงอ้วนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุย <laughs> ฝากไว้หน่อยๆนะ อยากจะได้สักสองหมื่น sub ในสิ้นเดือนนี้อ้าวกฎข้อที่ห้า ที่น้องฉีกแบบกระจายกระจายเลยคือ ไม่ต้องไปแสดงงานไหนแค่ กินหมูย่างเกาหลีที่บ้านแล้วไลฟ์สดแล้วก็เอา ลำโพงเล็กๆมาร้องเพลงอยู่กับบ้านก็ดังได้อะมาลัยไหลเป็นหมื่นเลยโอ้โหคนดู หลายหมื่น นะทั้ง TikTok ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นี่หลายๆช่องนี่หลายหมื่น ดูขณะไลฟ์สดนะแต่เมื่อไลฟ์สดเสร็จแล้วเอามาลงคลิปนี่คนดูหลายแสน นี่ไม่ต้องขึ้นวงอยู่กับบ้านกินหมูกระทะก็ร้องเพลง ก็ยังดังอ่ะอันนั้นต้องต้องบอกว่าฉีกจริงๆยังไม่มีมีไหม เอฟ ซี คนไหนเห็นไหมว่านักร้องหมอลำคนใดที่ทำได้แบบเนี้ย ในวงหมอลำที่อยู่ในประเทศไทยณเวลานี้ นะตั้งแต่มกราถึงเดือนนี้มีไหมล่ะ ไม่มีมีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คนเดียวที่ทำได้สุดยอดนี่แหละ น้องฉีกกฎความดังห้าข้อ <laughs> โอ้มันสุดยอดจริงๆเลยก็ฝากไว้ว่า ช่องลุงสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะอย่าว่าอะไรนะเพราะลุงก็โปงเลงโปงลางปางลาง <laughs> โปงเลงโปงลงปางลางเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง <laughs> ฝากติดตามฝากกด ซับสไครบ์แล้วก็แชร์แล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเพราะว่า ทุกโฆษณาจะแบ่งให้น้องอุ๋งอิ๋ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ยังไม่ได้รับพินนะแต่เปิดรับรายได้แล้วแต่ยังไม่ได้รับพินเดี๋ยวได้รับพินจะสรุปรายได้ให้ฟังแล้วอย่าลืมฝากบ้านทุ่งคาเฟ่นะร้านกาแฟของร้านเล็กๆอยู่ที่ตำบลโคกกระบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญคลิปนี้ไว้แค่นี้ใครมากินมาเที่ยวลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะบ๊ายบายไปแล้ว <laughs>